Nissan March นะครับ รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ไฟขึ้นครบหมดนะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ แล้วก็มีไฟ key สีส้มขึ้นโชว์ค้างนะครับ เวลากดปุ่ม รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ ใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็มีโค้ดสีแดงนะครับ อุปกรณ์น่าจะมีปัญหา แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจเช็คสายไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คระบบไฟนะครับ เปลี่ยนกล่องควบคุมที่เสียนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ รีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถนิสสัน รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ มีปัญหาเหมือนคันนี้นะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่เวลากดปุ่มสตาร์ทนะครับ ไฟสว่าง ขึ้นครบนะครับ มีสัญลักษณ์ขึ้นบนจอไมล์ครบหมด มีไฟ key โชว์ค้างนะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ